น่าสงสารมาก พากันไปทำหมันสามตัวทั้งสามตัวเลย ทนหน่อยนะลูกนะ อีกตัวหนึ่งน่ะเพิ่งเอามา ถอดออกแล้ว ตัวหนึ่งนั่นเลือดไหล นายมันน่ะ ลำบาก ยาเป็นกะละมังเลยทีนี้ ยาเยอะมาก ทั้งสามตัว โอ้ วุ่นวายน่าดูเลยทีนี้ ต้องคอยดูเขากลัวไอ้ที่หัวหลุดน่ะ อดทนหน่อยนะลูกนะ เขาเจ็บก็คงเจ็บด้วยเลยเนาะ รำคาญด้วยเจ็บด้วย หมอบอก 2 อาทิตย์น่ะ โอ้ ไผสิอดได้เนาะล่ะเอ้ย อยู่ได้บ่เนาะ ปวดแล้ว มาแลงนี่สิปวดคัก กินอะไรยังไม่ได้ คงจะหิวหด เอ นี่ด้วย หัว รำคาญหัวด้วย